นะหมอ อันนี้คือปลาส้มของเจ๊จุกนะจ๊ะ
อืม
ที่เจ๊จุกเขาทำ
อืม
อันเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาทอดกินกัน มันทำมันจะกินได้แบบทั้งทั้งดิบๆกับทั้งสุก แต่เราจะกินแบบสุกกันเนาะ
เหมือนทานเถอะ
กินด้วยกันไง
เออ
อ่าเนี่ยเนี่ยหนูเปิด
เอาชีวิตเราเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนอื่นอีกเยอะ
อ่า หนูเปิดเตาให้น้าแล้ว เดี๋ยวน้าทอดให้หนูนะ
มาแล้วเต็มที่หมดเลยพระบอกจะจัดการ
อะไรนะ
พระบอกจะจัดการความเป็นจริงเกิดขึ้นหมดแล้ว
จัดการใคร
เฮ้ย พี่โนปิดนัยพี่ศักนิน
อ่านะ เอาเอาที่คีบพริกอ่าพริกมัน
โอเค ทอดแล้วเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่นะ
อืมอืม
อ๋อ ค่อยๆพลิกค่อยๆพลิก โอเค
อืม
นี่หอมอ่ะ โหยเจ๊ต้อยทำกับข้าวเก่งนี่นา
ไม่ต้องพูดอย่างนี้
อ้าวชมก็ไม่ได้เหรอ
เราไม่ใช่คนดั้งเดิมอย่างนี้พระสงฆ์บอก
อ๋อ
เดี๋ยว เธอชีวิตที่แท้จริงจะเกิดขึ้นนะ
อืมอืมอืม
ตำรวจพูดกับเราเยอะเลย
โอเค เออนั่นแหละ พอพอเหลืองๆแล้วเราค่อยพลิกก็ได้ อันเนี้ยเมื่อกี้ทอดมันไหม้นิดนึง มันถ้าไหม้แล้วมันจะขมไปหน่อย เอาแบบไม่ต้องไหม้นะนะ
ไม่ต้องสั่งการแล้วนะ
ไม่ได้สั่งหนูบอกเฉย
เจ๊เราก็เป็นคนจริงในบ้าน
ๆนะกลับได้แล้วเดี๋ยวไหม้
เนี่ย จะเลิกเราหมดเลย
ทอดไปบ่นไปนะคะตามสไตล์เจ๊ต้อย
ไม่ต้องพูดมาก พระรู้เรื่องหมด
จะให้ดู ให้ดูนะคะ เมื่อกี้ทอดไปหนึ่งชิ้น แต่แตนตึงๆนะ
เดี๋ยวมา
อันเนี้ย อันเนี้ยที่น้าทอดเมื่อกี้ไหม เอาไหม
เธอก็ไม่ต้องกินให้เจ๊ก็กิน
ของไหม้ให้เจ๊จุกกินได้ไงอ่ะ
โอ้ย บ้านเขาก็ไม่ใช่เป็นคนอย่างนี้นะ
ใคร
เจ๊จุกนี่แหละดีเลิศในบ้าน
เอาไหม้แล้วหมดอย่าอย่าพูดมากเราต้อง
พระจัดสรรโดยอัตโนมัติ
นั่นไงไหม้จนได้ เนี่ยเห็นไหมเพราะเจ๊
ให้เราทอดทำไมอ่ะ
อ้าว ตัวเองกินตัวเองก็ต้องทอดสิ
โอ้ยทีหลังจะไม่ทอดแล้วนะเดี๋ยวมาก็เต็มหมดเลยพี่โนตพี่ดนัยพี่ศักนิน
จะไม่ทอดจะกินอย่างเดียวหมอ
ไม่ต้องมาสั่ง
ตัวเองกินน่ะ
ตำรวจเขาก็ฟังกันหมด เขารู้เรื่องดีหมดเลยนะที่บ้านนะ
ตัวเองกินตัวเองต้องทอดเอง
เนี่ยเดี๋ยวก็ถือปืนกันมาเต็มแล้ว
ก็ถือปืนมาจับคนทอดปลาต้มมานะ
เธอนั่นแหละได้อย่างเธอเขาดูรู้กันหมด
ดูรู้เรื่องอะไรจ๊ะ
เออไม่ใช่คนบ้านนี้อ่ะ
อันนี้บ้านหนูจ้ะ
เขามองเจ๊เราออก
นี่บ้านหนูจ้ะ เดี๋ยวหนูจะให้ไปทั้งพี่ทั้งน้องเลยจ้ะ สิงห์บุรีกลับไปเลยจ้ะ
บ้านเธออยู่ไหน
นี่บ้านหนูจ้ะ
ไม่จริงแล้วนะตำรวจจะมากันเต็มเลยเนี่ย
เขาจะมาจับคนขี้ตู่ค่ะ
เออมาเลยมาเลย
นี่บ้านคุณไหนหมูคะ ไหนหมูหมูอยู่ไหนคะ
เฮ้ยไม่ต้องพูด
อย่ามาขี้ตู่
ไม่ต้องพูด
เดี๋ยวให้ตำรวจมาจับ
พระสงฆ์รู้ดีหมด
เนี่ยเห็นไหมทอดไหมอีกแล้ว น่ะ
แล้วมันจะสุกไหมเนี่ย
มันจะต้องสุก เจ๊ต้องทอดอย่าให้ไหม้
โอเค
หมูใกล้สุกแล้วใกล้สุกแล้วใกล้สุกแล้วใกล้เสร็จแล้วเหนื่อยไหมล่ะ ทอดแค่นี้เหนื่อยไหม
ชีวิตเรารัตนาหอเลยไม่ได้เป็นอย่างนี้เลยนะพระสงฆ์รู้เรื่องดีหมด ในวัด คนเต็มเลย
เกี่ยวอะไรกับทอดปลาส้มอะนะ
เอ้ยอย่าพูดสิ
หมายถึงน้าใช่ไหมอย่าพูด
เอ้ยเขารู้เรื่องกันหมดเลยบ้านนี้
เขารู้เรื่องว่าเจ๊ทอดปลาส้มไม่เป็นใช่ไหม
ไม่ใช่รู้เรื่องเช่นนั้นหรอก
รู้เรื่องอะไรอ่ะ
บ้านเราเป็นคนดี
แล้วน้าเป็นคนดีไหม
ดี
ดีตรงไหน
เฮ้ยไปวัดกันเป็นประจำนี่เจ๊จุกเราด้วย
แล้วทำไมด่าเก่งอ่ะ
เฮ้ยด่าอะไร
ด่าทั่วประเทศเลยอ่ะ
โอ้ยพูดอย่างนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ถูกทั่วประเทศ
จริง อืมทั่วประเทศเขาบอกน้าด่าเก่งจังเลย
เฮ้ยเราไม่เคยด่าใครเลยนะ
โอ้โหเหรอ
พูดอย่างนี้เนี่ยแต่งเรื่องโดยอัตโนมัติเนี่ยเขาพูดกันอย่างนี้เลย
อือหือ เดี๋ยวให้ไหม้นะ ไหม้แล้วมันขมกินไม่ได้นะ
อย่ามาแหกปากอย่างนี้นะ
ใครแหกปาก
โอ้ย ใครเขาทอดอย่างเงี้ยในบ้านน่ะ
เจ๊พูดไม่เพราะ ทำไมอ่ะ
พี่สาวเราอยู่เขาไม่เคยให้ทำอย่างนี้เลย
ก็เขาตามใจเจ๊มากเกินไปจนเจ๊ทำอะไรไม่เป็นนี่ไง
โอ้โหอยู่บ้านเขา เขาทำกับกับข้าวเราก็ช่วยพี่สาวในบ้านเราอะ
เคยช่วยอะไรด้วยเหรอเจ๊
ถามทำไมล่ะ
เจ๊จุกบอกเจ๊รัตนาไม่เคยทำอะไรเลย
โอ้โหพูดอย่างนี้พระรู้เรื่อง
พระรู้เรื่องเลยว่าเจ๊รัตนาไม่ทำอะไรเลย
แน่แหละ พระสงฆ์บอกรู้ดีแล้วนะ
นั่นไม่แล้ว ไม่ เรียบร้อยไม่ทุกทิศทุกทาง
อ่าแล้วจะทอดทำไมล่ะเนี่ยก็เก็บเลยสิ
ก็นะเสร็จหรือยังอ่ะ
แล้วให้เราทอดทำไมล่ะ
เอาก็ต้องทอดสิ
อ๋อเดี๋ยวมากันเต็มเลยใส่ลุงจิ๊บ
มาทำอะไร
พี่โนดพี่ดนัยพี่ศักนินโอ้ย
มาทำอะไรกัน จะมาขอกินปลาส้มด้วยเหรอ
จัดการคน
จัดการใคร
เออถือปืนกันด้วย
อ้าวอ้าวอ้าวทอดก่อนสิอย่าเพิ่งวาง มันไหม้แล้วนะนะ
แล้วมาชี้ทำไมอย่างนี้ล่ะ
หนูชี้ปลาส้มหนูห่วงปลาส้ม
เฮ้ยพี่สาวเราก็อยู่อย่างนี้นะ
พี่สาวอยู่แล้วทำไมอ่ะ
โอ้เขาเรียบร้อยในบ้าน
เอาแล้วเจ๊จุกมาแล้ว
เธอกินยังไงน่ะ กินไม่หยุดแล้วก็พูดมาก หารู้เรื่องดีนะ
<laughs> เดี๋ยวของหนูอ่ะหนูกินได้
เฮ้ยใช่เหรอบ้านนี้เป็นของเธอเนี่ย
ใช่
นะเขาจะมากันไปเต็มที่หมด
จะมาบ้านหนูได้ยังไง
ไม่ใช่บ้านเธอนะ
บอยไปช่วยขับขับไปถือของ
นี่อัตโนมัติเลย
โหไม่จริง
แล้วใช้ทอดอีกทำไมล่ะ
เจ๊ทำอะไรเป็นมั่งเนี่ยเจ๊
โอ้ยไม่เคยทำอย่างนี้เลย
ไม่เคยทอดเลยเหรอแล้วเจ๊ทำอะไรเป็นมั่ง
อืม โอ้ยไม่ต้องถามคำนี้นะ
แปลว่าตอบไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวตำรวจมาก็เต็มอ่ะ
มาทำอะไรอ่ะ
เขาจะจัดการโดยอัตโนมัติเขาจะช่วยเหลือ
จัดการคนทอดปลาส้มไม่เป็นเหรอ
เขารู้ เขารู้ถึงเพื่อ คนบ้านนี้แหละ เป็นยังไงยังไงกันอ่ะ
ไม่แล้วนะกับกับด้าน
โอ้ยแล้วจะทอดทำไมอ่ะ
เอ้าทอดเจ๊จุกกินไง
ก็มันจะไหม้อย่างเงี้ย
อ้าวก็ขยับติพลิกไปพลิกมา อ่ะถ้าเสร็จแล้วเอาออกอ่ะ อ่ะเสร็จแล้วคีบออกมา
ไม่ต้องมันอย่างนี้นะเดี๋ยวใส่ลุงจิ๊บมาหมด
อ่ะเสร็จแล้วออกมาเลยอันไหนไหม้ออกมาเลย โอ้ยไม่ไม่ ทอดปลาส้มแค่เนี้ยไม่เห็นจะยากเลย
คุณก็พูดคำนี้แหละเคยพูดคำอะไรไหม
ทอดซะไหม้ไปหมดเลย
เดี๋ยวพระจัดการหมดเลย
กินได้ไหมเนี่ยไหม้อย่างเงี้ยแม่
เออ โอ้ยเจ๊เราคนเดียวเราก็ห่วงใยเจ๊แล้วนะ
เขาชอบเขาชอบกินไม่ไหม้ถึงต้องทำไหม้
อุ้ย
เออหนูเป็นยังไงพระรู้ดีหมด
อืม
อันไหนอันนั้นอันนั้นดำแล้วมั้งเอาออกมาเลยนะ
อันไหน
อันนั้นอันดำดำออกมาเลย
โอเค
อีกอันนึงเสร็จยังอ่ะถ้าเหนื่อยก็ออกเลยก็ได้เหนื่อยยัง
กูจะกินยังไงเนี่ยโอเค
เดี๋ยวหนูเอาไปหั่นให้ไง
เออเราให้เขาทานเลยนะ
เสร็จยังอ่ะ
ประจำตัวเจ๊เขา
เสร็จยัง
เอาเถอะพอแล้วนะมี เปิดปลั๊กไหม ปิดปิด
ไม่ต้องไม่ต้องนะเดี๋ยวไฟดูดเดี๋ยวหนูปิดให้
ปิดเออโอเค
เหนื่อยยังอ่ะ
อืม
เหนื่อยเหรอทอดทอดอันนี้
เราไม่เคยทอดอย่างนี้
อ้าวแล้วนะเคยทอดยังไงอะจ๊ะ
โอ้ยเจ๊เราอยู่บ้านเจ๊เราเย็บเสื้อผ้าทั้งนั้นเลย
อ้าวเย็บเสื้อผ้าเกี่ยวอะไรกับ
รุ่งเรืองหมดเลย
ไม่ไม่เย็บเสื้อผ้ามันเกี่ยวอะไรกับทอดปลาส้มอะ
เอ้ยก็ทอดปลาส้มเนี่ยเดี๋ยวตำรวจมาก็เต็มเลย จะดูคนหน้าคนหมดเลย
ทอดปลาส้มแล้วตำรวจมา
เขาดูหน้าคนเป็นเลยใช่ไม่ใช่อ่ะ
มันเกี่ยวอะไรกับปลาปลาส้มตำรวจมาเนี่ย
แล้วเธอจะมาทอดทำไมล่ะเนี่ย
อ้าวก็ต้องทอดกินไงนะ
โอ้ยเธอทอดใครกิน
ทอดให้เจ๊จุกกิน
โอ้ยพี่สาวเราอยู่บ้านมีกับข้าวอีกอย่างนึง
คนพูดน่ะกินเยอะ
ไหนอีกอย่างอะไร อุ้ย
โอ้ยหนูไม่เคยกินอย่างนี้เลย
แล้วใครกินอะไรแล้วทุกวันนี้
ก็ไม่ไม่กินหรอก
โอ้ยแม่
ไม่ต้องไปเรียกเขาแม่
แล้วแล้วทุกวันน่ะ
เธอเป็นใครกันเนี่ยตำรวจจะมากันแล้ว
แล้วให้ เสียงดังอีกแล้วนะ
นี่แหละพระโดนจิตใจเราอะ
อย่าเสียงดังเบา
อุ้ยอุ้ย
พระพูดจริงทำจริงกับเราเลยบอกให้เราใจเย็นๆ
เจ๊เจ๊จุกเจ๊ต้อยบอกว่าเจ๊เจ๊จุกไม่ได้เป็นพี่สาวเขา
ๆก็ไม่ได้เป็นไง
อุ้ย
พูดกันไปเถอะ
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวไปเป็นอะไรก็คนปากเสียงเก่ง
อุ้ย
พระรู้เรื่องหมดโดยอัตโนมัติ
ๆเป็นเป็นพี่สาวคนอื่นเป็นพี่สาวจี๊ดพี่สาวในพี่สาวโน่น แต่น้องอย่างนี้ไม่มี น้องเสียงเก่งด่าเก่งไม่เอา
แม่แปลว่าตอนเด็กๆเขาไม่เคยทำกับข้าวเลยใช่ไหม
ใหม่ก็มันเด็กแล้วจะทำอะไรเรา
อ๋อไม่เคยทำใช่ไหมอ๋อ
เออ
แปลว่าเขาทำเขาทำงานบ้านเป็นไหม
ไปเรียน ไปเรียนแล้วกลับบอกว่าไม่เคยทำอะไรเลยก็เล็กอยู่
อ๋อไม่เคยทำอะไรเลยเล็กจัดอ๋อคือ
โอ้ยอย่าพูดนะงานบ้านประจำเราเลยเจ๊จุกเจ้าหนาเขาคุยรู้เรื่องหมด
บ้านก็มันเป็นบ้านไม้อย่างนั้นก็แม่คนเดียวหมดแหละ
อ๋อเจ๊จุกทำคนเดียวแล้วเจ๊ต้อยก็คือก็คือกลับมาจากโรงเรียน
ก็
เล่นกินนอน
พอ
โอ้ยอย่าพูด
แล้วก็ไป
กลับมาจาก
อย่างนี้เลยพระ
โรงเรียน
กลับมาจากโรงเรียนก็
จัดสรรบอกกำลังพูดเราเลยจัดสรรโดยอัตโนมัติ
เจ๊ แม่ถูบ้านเลี้ยงหมูเสร็จสับขึ้นไปทำกับข้าวรอน้องกลับพอน้องกลับมาก็ได้เวลากินกันก็ไปเล่นกันแล้ว
อ๋อ อ๋อ อ๋อแปลว่าที่ที่เขาพูดกันว่าเจ๊ต้อยนี่คือกินเล่นนอน เที่ยวเรียนมีแค่นี้
เธอเธอพูดไปเฮ้ยตำรวจก็จะมาจับเธอคนเดียวเนี่ย
โอ้ มีหน้าล่ะทอดปลาส้มแค่นี้ยังทำไม่เป็นเลยอะทำไม่เป็นใช่ไหมอ๋อโอเค
ทำไม่เป็น
เออพูด
โอเค
แต่ก็น่าจะเป็นนะเพราะมันไหม้กับพริกได้นะ
ไปเถอะ
เออใช่ใช่แต่จริงๆแต่ว่าจำได้ว่าตอนที่เขาเขาแต่งงานแล้วอ่ะเขาทำเขาทำไข่เจียวกับยำปลากระป๋องอร่อยทำอร่อยอยู่สองอย่างอ่ะ
ก็เป็นผู้ใหญ่ได้ถ้าทำอย่างนั้นไม่เป็นไม่รู้จะว่าไงนะ
เออเพราะว่าอ้าวพูดถึงอะเขา
พูดกับเราสารพัดเลย
มีครอบมีครัวแล้วต้องเป็น
ทำงาน เขาทำงานทำงานโรงพยาบาลเขาก็สามารถที่แบบซื้อกับข้าวถุงหรืออะไรอย่างนี้มันก็สะดวกกว่าใช่ไหม
บางทีมันไม่มีไงลงจาก
เดี๋ยวมากันเต็ม
อ๋อ
ลงเวรมาก็ขึ้นรถกลับบ้านเลย
ที่ พระสงฆ์พูดกับเราเลย
อ๋อ ไม่หมายถึงว่าตอนที่เขาแต่งงานแล้วไงเขาก็ไม่ต้องทำกับข้าวเยอะเพราะว่า
ไม่ต้องมาพูดอย่างนี้ล่ะ
มันก็เริ่มมีแบบร้านอาหารกับข้าว
ก็สวยกิน
เนี่ย
ซื้อ
ต้องทำ
พระจัดสรรโดย
ถุง
ยำเป็นปลากระป๋องไปอีกเจียว
อัตโนมัติ
ใช่อันนี้คือจะบอกไว้ให้ให้ให้ทุกคน
ไข่
ชื่นใจนะคะว่าเจ๊ต้อยทำเป็นอยู่สองอย่างที่อร่อยมากก็คือไข่เจียว
ไม่ทำไมถึงไม่ต้องมาพูดล่ะ
ไข่เจียวกับยำปลากระป๋องนะคะ
เรารู้ตัวนะ
นอกนั้นน่าจะทำไม่เป็นเนาะ น่าจะทำไม่เป็นเพราะ
ไม่เคยดู
ไม่เพราะว่าเท่าที่เคยไปเที่ยวบ้านเขาก็จะได้กินไข่เจียวยำปลากระป๋องฝีมือเขานอกนั้นก็ซื้อซื้อจากข้างนอกเข้าไปกินกันใช่ไหมล่ะน้าหมอน้าหมอ
เรียกเราไม่รับหรอก รู้จักหน้าที่ไหนเขาจะมากันเต็มที่แล้วเนี่ย
<laughs> มาไหน
ใครมา
เขาพูดกับเราเลย
ใครมาเหรอ
ใครมา
โดยบังเอิญหมดเลย
ใครมา
เอาเถอะ รู้ตัวดีหมดเลย
งอน คิดดูนะคะให้ทอดปลาส้มให้พลิกพลิกง่ายๆอย่างนี้ยังงอนนะคะคิดดูนะ
เธอเป็นใคร
งอนมาก
ใครที่ไหน
อย่างเดียวที่ไม่งอนคือพับผ้านะคะไม่งอน
เป็นใครมาพูดอย่างเงี้ย
อย่างอื่นไม่ได้เป็น
อีจักรวาล
อีจักรวาล
โอ้ยพระสงฆ์พูดกับเราหมดเลย
คืออะไรอีจักรวาลคืออะไร
นี่แหละเขาจะมากันเต็มที่หมดแล้ว
นะนะเป็นอะไรนะเป็นทางช้างเผือกเหรอ
เอ้ย ไม่ต้องมาพูดหรอกโอ้ย
โอเคโอเค
เราคาทอลิกทั้งบ้านเลย
สงสัยทอดปลาส้ม
คิดใส่ลุง
จะเหนื่อยค่ะเดี๋ยวต้องให้ไปพักกินขนมก่อนนะคะแล้วยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
ไม่ต้องมาพูดนะคะนะเคยหรอก
ลองหากิจกรรมแปลกๆให้เจ๊ต้อยลองทำดู
เดี๋ยวพระจะจัดสรรโดยอัตโนมัติเลย
ว่าจะอารมณ์เสียไหมส่วนมากให้ทำอะไรก็จะอารมณ์เสียนอกจากพับผ้านะคะและยังไงเดี๋ยวถ่ายใหม่โอกาสหน้านะคะ
มาแลบลิ้นทำไมล่ะ
ใครแลบลิ้นหนูคุยอัดวิดีโออยู่
อยู่ๆก็มานั่งแลบลิ้นใส่เราเนี่ย
แม่ดูดิ
โอ้เจ๊เจ๊เห็นแล้วโอ้ย
เด็กนอนหลับ
เริ่มมันเลยเนี่ย
เลียปากก็ไม่ได้
เนี่ยพระจัดสรรแล้ว
ปากหนูแห้งหนูเลียปากเขาหนูแลบลิ้น
นั่นแหละพระจัดสรรโดยอัตโน
นะ
มัติ
นี่ดูนี่นะดูนี่อันนี้เขาไม่เรียกแลบลิ้นนะดูนี่
เอ้ยนี่ไงทำไมจะไม่แลบล่ะ
เขาเรียกแม่ดูอย่างนี้เขาหาว่าแลบลิ้น
ลองลองลองให้เขาเลียปาก
นะลองเลียปากสิ
กูไม่เลี้ยงดูหรอก
นั่น
ปากแห้งแบบลองเลีย
เป็นใครมาจากไหน เดี๋ยวเหรอเจ๊
อุ้ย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 เจ๊จุกมาแล้วเจ๊จุกมาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออไม่ต้องเรียกเจ๊อย่างนี้แล้วเขาเป็นคนดีนะ
อุ้ย อืม โอเคค่ะแล้วยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยว พระพูดกับเราอย่างตรงไปตรงมาหมดเลย